สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับการสร้างแบบทดสอบแบบคลิปวิดีโอนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ จากเดิมนะครับผมได้ทำคลิปสอนเรื่องการสร้างแบบทดสอบนะครับแบบคลิปวิดีโอง่ายๆด้วย PowerPoint ไปแล้วนั้นนะครับแล้วก็ทำการส่งออกเป็นคลิปวิดีโอนะครับเมื่อเราได้คลิปวิดีโอจาก PowerPoint ตามคลิปนี้นะครับใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ใต้คลิปสอนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับขึ้นมาที่ YouTube นะครับให้เราเข้ามาที่บัญชีของเรานะครับจากนั้นจะมีรูปสร้างนะครับเป็นรูปกล้องบวกตรงนี้นะครับ คลิกไปที่สร้างนะครับแล้วคลิกไปที่อัปโหลดวิดีโอครับ จากนั้นนะครับเลือกไฟล์ครับคลิกไปที่เลือกไฟล์ แล้วก็ไปเอาคลิปวิดีโอนะครับที่เราส่งออกจาก PowerPoint นั้นนะครับอัปโหลดขึ้นมานะครับซึ่งผมตั้งชื่อคลิปวิดีโอว่านะครับ การ การการการอยู่ไหน การทำแบบทดสอบโอเคนะครับการทำแบบทดสอบแบบวิดีโอนะครับก็กด Open ขึ้นมาครับแบบนี้ครับ พออัปโหลดขึ้นมานะครับเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับเราก็กำหนดชื่อได้เองเลยนะครับตรงนี้การทำแบบทดสอบนะครับแบบวิดีโอนะครับ หรือจะชื่ออื่นๆนะครับในรายละเอียดหรือชื่อตรงนี้ก็กำหนดไปได้เลยนะครับบางเมนูท่านอาจจะไม่มีเหมือนผมนะครับเพราะว่าผมจะมีเรื่องการสร้างรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทีนี้นะครับอย่างน้อยท่านจะต้องตั้งชื่อนะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับภาพขนาดย่อนะครับถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะครับ playlist ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ และถ้ามีคำถามนะครับว่าวิดีโอได้สร้างมาเพื่อเด็กไหมอันนี้ให้ตอบเลยนะครับว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับอย่าไปตอบว่าใช่นะครับให้ตอบว่าไม่ใช่นะครับเพราะมันเกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนะครับข้ามในส่วนต่างๆไปเลยนะครับ เมื่อเรานะครับอัปโหลดเสร็จนะครับตั้งชื่อคลิปวิดีโอเรียบร้อยนะครับ ไปที่ระดับการแชร์นะครับไปที่ระดับการแชร์นะครับให้เราเลือกเป็นแบบไม่เป็นสาธารณะก็ได้นะครับหมายถึงคนที่จะดูคลิปเราจะต้องได้รับลิงก์ของเราเท่านั้นถึงจะดูได้ส่วนคนอื่นนะครับที่ไม่ได้รับลิงก์จากเราก็จะไม่ได้เห็นวิดีโอของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการทำเป็นแบบข้อสอบแบบส่วนตัวนะครับไม่ต้องการทำเป็นสาธารณะนะครับให้เราเลือกไม่เป็นสาธารณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับอพอดีของผมมันจะเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้นิดหนึ่งโอเคนะครับ มันก็จะมีเปิดหรือปิดนะครับ ผมก็จะขอปิดนะครับไม่ต้องสร้างรายได้นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ อันนี้เป็นการอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาที่ YouTube ง่ายๆก่อนนะครับ พออัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าจริงๆแล้วก่อนที่จะสร้างอ่าก่อนที่จะบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าผมจะคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดนะครับคลิกไปที่รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีลิงก์วิดีโอให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา Copy ลิงก์วิดีโอตรงนี้ไปใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลิงก์วิดีโอไปใช้งานนะครับ หรือนะครับเราไปที่นะครับวิดีโอในช่องของเราก็ไปเปิดวิดีโอแล้วก็ไปรับลิงก์นะครับก็ได้นะครับ หรือจะเอาตรงนี้เลยก็ได้ เมื่อเราได้ลิงก์วิดีโอนะครับที่เราอัปโหลดขึ้น YouTube แบบนี้นะครับ step ต่อไปทำอย่างไรนะครับ step ต่อไปเราก็มาที่ Google Drive เพื่อจะสร้างแบบทดสอบของเรานะครับ วิธีการสร้างแบบทดสอบนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวาได้เลยครับ จากนั้นมาที่ Google Form ครับ คลิกลงไปนะครับ สร้างและแชร์ในโฟลเดอร์นะครับของเราครับ จากนั้นฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ เราก็กำหนดเป็นครับแบบทดสอบนะครับส่วนผมจะทำเป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ หรือหลังเรียนนะครับ ท้ายหน่วยที่หนึ่งครับสมมติว่าเราทำแบบทดสอบท้ายหน่วยที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับคลิกลงไปตรงนี้นะครับ แบบทดสอบท้ายหน่วยที่หนึ่งนะครับ มันก็จะได้ชื่อเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกไปตรงคำถามไม่ระบุชื่อนะครับ พิมพ์คำว่าชื่อวรรคสกุลนะครับ ก่อนเข้าสอบให้นักเรียนพิมพ์ชื่อสกุลก่อน จากนั้นคลิกไปที่หลายตัวเลือกนะครับ เปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นแล้วก็จำเป็นนะครับ นักเรียนต้องกรอกชื่อก่อนที่จะเข้าสอบ จากนั้นคลิกไปที่ทำสำเนาตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นเลขที่นะครับ ให้นักเรียนบอกเลขที่มาด้วยนะครับ จากนั้นทำสำเนาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เป็นชั้นนะครับ เพราะว่าวิชานี้นะครับ เราสอนหลายห้องนะครับ ผมก็เลือกเป็นชั้นนะครับ แล้วคำตอบสั้นนะฮะ เปลี่ยนเป็นหลายตัวเลือกนะครับ วิชานี้มีห้องไหนสอบหรือว่าห้องไหนเรียนมั่งนะครับ ก็จะมีม สี่ทับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มตัวเลือกมีม สี่ทับสอง เพิ่มตัวเลือกนะครับ มีม สี่ทับสามนะครับ ที่เรียนวิชานี้นะครับม สี่ทับสี่นะครับ ที่เรียนวิชานี้มีทั้งหมดสี่ห้องอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีห้าห้องหกห้องก็เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ในส่วนการกรอกข้อมูลของนักเรียนก่อนที่จะสอบนะครับ เมื่อเรากำหนดชื่อเลขที่ชั้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ให้มาเพิ่มส่วนตรงนี้ครับ คลิกไปที่เพิ่มส่วนนะครับ เพื่อจะให้เขาเริ่มเข้าสอบนะครับ ตรงส่วนที่ไม่มีชื่อนะครับ เราก็แจ้งนะครับ ข้อสอบนะครับ มีทั้งหมดนะครับ กี่ข้อนะครับ ห้าข้ออย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็บอกว่าเริ่มสอบนะครับ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จส่วนที่สองเสร็จนะครับ เราจะเอาข้อสอบที่เป็นคลิปวิดีโอมายังไงนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราได้ทำการ Copy Link นะครับ ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครไปเปิดเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับสมมติว่าไปเปิดเป็นวิดีโอในช่อง YouTube แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ไม่เป็นสาธารณะนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าของคลิปเองนะครับ เราก็ไปที่แชร์ตรงนี้ครับ คลิกไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ก็ได้ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นลิงก์เดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับมาแชร์แบบไหนก็ได้ พอเราได้ลิงก์วิดีโอข้อสอบของเราเรียบร้อย เราก็กลับมาที่ Google Form นะครับ จากนั้นมาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ เพิ่มวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มวิดีโอนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางครับ ลิงก์ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้เราเรียกว่า ยู อาร์ แอล นะครับ จากนั้นเมื่อวาง ยู อาร์ แอล เราก็เห็นตัวอย่างข้อสอบของเราเรียบร้อยตามนี้ กดปุ่มเลือกครับ เสร็จแล้วเราจะได้คลิปวิดีโอมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มวงกลมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสามจุดนะครับ คลิกไปที่สามจุดนะครับ แล้วก็จัดวิดีโอให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นลิงก์อื่นนะครับ เราก็คลิกไปที่สามจุด แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเปลี่ยนมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ เราก็ไปเอาลิงก์ใหม่มาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะวางลิงก์เดิมก็แล้วกันนะครับ กดเลือกครับอ่าหรือถ้าเราต้องการจะลบตรงนี้ก็นำออกแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นวิดีโอไม่มีชื่อ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อลงไปนะครับ เป็นนะครับคลิปนะครับ อ่าคลิปโจทย์คำถามนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าคลิปโจทย์คำถามนะครับ เมื่อเรากำหนดโจทย์หรือว่าคลิปตอบคำถามขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นักเรียนจะตอบอย่างไรนะครับ เราก็มากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เพิ่มคำถามขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในตรงนี้จะมีคำถามให้เราอยู่แล้วว่าถามว่าอะไรและช้อยนะครับคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แค่บอกว่านะครับ ตัวเลือกที่เลือกตอบนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเหมือนกระดาษคำตอบนะครับ ก็คือใส่ไปเลยนะครับกขคงครับ แล้วตรงนี้ก็บอกว่าข้อหนึ่งนะครับ ที่มันตรงกันกับในคลิปนะครับ เพราะว่าในคลิปของเราจะเป็นคำถามข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่สองนะครับ หรือจะใช้คำว่าคำถามข้อที่ก็ได้นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งโจทย์และตัวเลือกช้อยจะอยู่ในวิดีโออยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกระดาษคำตอบของนักเรียนนะครับ ก็เป็นคำถามข้อที่หนึ่ง พอเราทำข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่จำเป็นครับ นักเรียนจะต้องตอบนะครับจำเป็นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปทำข้อสองครับ ให้มาที่รูปเฟืองตรงนี้ก่อนครับ เพื่อจะมาตั้งค่านะครับ คลิกไปที่รูปเฟืองครับ ในที่นี้นะครับนักเรียนอาจจะไม่มีนะครับอีเมลองค์กรนะครับ อาจจะมีแค่ Gmail ส่วนตัวนะครับ เขาจะสอบได้ไหมนะครับ ถ้าเราเอาเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกเขาก็จะสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่จำกัดนะครับ ก็คือคลิกออกไปเลยนะครับ นักเรียนไม่ต้องใช้อีเมลเข้าสอบนะครับ นักเรียนก็เข้ามาสอบได้เลยนะครับ จะได้ง่ายกับนักเรียน จากนั้นนะครับ ปล่อยว่างหมดเลยนะครับ แท็บที่สองงานนำเสนอครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเอานะครับ จากนั้นแบบทดสอบครับ คลิกลงไปนะครับ ให้คลิกสไลด์ตรงนี้เป็นแบบทดสอบครับ คลิกสไลด์เป็นแบบทดสอบนะครับ จากนั้นประกาศคะแนนทันทีนะครับอ่าตรงนี้ก็จะให้นักเรียนรู้คะแนนเลยนะครับ คำถามตอบผิดนะครับ สมมติว่านะครับเราไม่อยากให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นแบบฝึกทบทวนอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้เขาเห็นก็ได้นะครับ ว่าถูก เราตอบถูกหรือตอบผิดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะให้เห็นเฉพาะค่าคะแนนนะครับ ก็จะเหลือไว้แค่นี้ กดปุ่มบันทึกครับ พอกดปุ่มบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ไปเฉลยคำตอบครับ ว่าข้อหนึ่งข้อใดถูก ข้อสองข้อไหนผิดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปที่เฉลยคำตอบครับ และให้กี่คะแนนถ้าตอบถูกนะครับ ก็ใส่ค่าคะแนนลงไปข้อที่หนึ่งนะครับอ่าข้อที่หนึ่งคลิปวิดีโอถามว่าอะไรนะครับอ่าผมไปดูนิดหนึ่งนะครับ อ่าดูวิดีโอนิดนึงนะครับอ่า ข้อที่หนึ่งข้อใดเป็นคำตอบที่ผิดคือขอไข่ถูกนะครับ ผมก็จะมาเฉลยขอไข่แบบนี้นะครับ กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการทำสำเนาข้อที่สองคลิกลงไปแบบนี้ครับ แล้วเปลี่ยนเป็นคำถามข้อที่สองครับ แล้วก็ไปเฉลยครับนะครับ ข้อที่สองข้อไหนถูกครับ เราก็มาดูครับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองคำตอบที่ถูกกอไก่ครับ ผมก็เฉลยเป็นกอไก่นะครับ แล้วก็เอาขอไข่ออก เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วข้อที่สองครับ จากนั้นทำสำเนาต่อนะครับ เปลี่ยนโจทย์เป็นข้อที่สามครับ แล้วก็ไปดูว่าข้อที่สามนะครับ ข้อไหนถูกนะครับ ข้อที่คำตอบที่ถูกต้องคืององูนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเฉลยงองูครับ คลิกลงไปที่งองูนะครับ เฉลยนะครับ แล้วก็ยกเลิกกอไก่ครับ เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นทำสำเนาแบบนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปทุกข้อไปเรื่อยๆเลยครับ เปลี่ยนเป็นข้อที่สี่ครับอ่าเป็นกระดาษคำตอบข้อที่สี่นะครับ แล้วก็มาดูว่าข้อที่สี่ข้อไหนถูกครับ ข้อที่สี่กอไก่ครับ ก็เฉลยเป็นกอไก่ครับ แล้วก็คลิกไปที่เฉลยคำตอบ คลิกเป็นกอไก่ ยกเลิกงองู กดเสร็จสิ้นนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้าครับ ใส่ข้อที่ห้าลงไปแล้วก็มาเฉลยคำตอบ จากนั้นเราก็มาดูว่าคำตอบข้อที่ห้าของเราคือนะครับ ไม่ผิดคือขอไข่ครับ ก็เฉลยเป็นขอไข่ครับ ยกเลิกกอไก่ กดปุ่มเสร็จสิ้นแบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ พอคุณครูทำแบบนี้เสร็จนะครับ จากโจทย์เดียวนะครับ นักเรียนก็นะครับสามารถที่จะนะครับสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำข้อทดสอบดูนะครับ โดยการคลิกมาที่นะครับแบบทดสอบนะครับ ชื่อสกุลนะครับ สมชายเรียนดีนะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ อยู่ห้องม สี่ทับหนึ่งนะครับ กดปุ่มถัดไปเพื่อเริ่มสอบนะครับ สมชายก็จะมาต้องมาดูคลิปตรงนี้นะครับ สมชายก็จะเริ่มจากการคลิปนะครับดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ หรือสมชายดูจอเล็กๆไม่ถนัดนะครับ สมชายอาจจะขยายนะครับ หรือคลิกเข้าไปที่ YouTube แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะดูนะครับ อย่างนี้นะครับ พอสมชายนะครับดูข้อที่หนึ่งนะครับ สมชายอาจจะหยุดไว้ก็ได้นะครับหยุด ข้อใดเป็นคำตอบที่ผิดครับ เมื่อสมชายดูแล้วนะครับ โอเค รู้แล้วว่าจะต้องตอบข้อไหนนะครับ คือขอไข่สมมติว่าจะตอบขอไข่ สมชายก็คลิกไปที่ขอไข่ครับ เสร็จแล้วสมชายก็มาดูคลิปต่อครับอ่าสมชายก็มาดูคลิปต่อนะ ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกอ่าสมชายก็มาตอบข้อกอไก่อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็กลับมาดูคลิปต่อครับ ข้อสามนะครับ ข้อไหนถูกต้องสมชายบอกว่างองูน่าจะถูกอ่าก็ตอบไปที่งองูนะครับ ข้อที่สี่นะครับ สมชายก็ดูไปอีกนะครับ ก็เลื่อนดูแบบนี้หรือกด play ก็ได้นะครับ ไม่ถูกคือกอไก่ครับ สมมติว่าตอบเป็นกอไก่นะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ สมชายก็นะดูว่าข้อไหนไม่ผิดนะครับ ก็คือขอไข่ สมชายก็เลยตอบขอไข่นะครับ เมื่อดูคลิปจนจบนะครับ หรือสมชายอยากย้อนกลับไปทบทวนนะครับ อยากดูว่าข้อสามนะครับ อยากตอบใหม่อย่างนี้ก็ปรับคลิปแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับตอนท้ายคลิปครับคุณครูบอกให้ทำอะไรนะครับ เนี่ยให้กดปุ่มส่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนก็อ่ะคุณครูบอกให้กดส่งนะ ก็กดส่งครับ เสร็จแล้วสมชายก็ไปดูคะแนนครับ เย่เห็นไหมครับ คะแนนได้เต็มห้านะครับ สมชายได้ห้าคะแนนเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการทำแบบทดสอบแบบคลิปวิดีโอนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะสอบได้นะครับ โดยที่คุณครูนะครับ ทำโจทย์คำถามอยู่ที่คลิปวิดีโออย่างเดียวนะครับ เมื่อนักเรียนตอบเสร็จคุณครูก็ไปที่การตอบกลับนะครับ ไปดูคะแนนนักเรียนได้จาก Google Sheet แล้วก็กดสร้างครับ พอสร้างชีตขึ้นมานะครับ คุณครูก็จะเห็นคะแนนนักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ สมชายได้ห้าคะแนนเห็นไหมครับ แล้วก็นักเรียนคนอื่นๆก็เข้ามาสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นไอเดียนะครับในการทำแบบทดสอบนะครับ อาจจะทำเป็นแบบทบทวนความรู้ หรือทำเป็นใบงานก็ได้นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานส่งนะครับ จากการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ สร้างช้อยให้เขาตอบนะครับว่าหลังจากที่เขาทำใบงานเสร็จเนี่ยนะครับให้เขาตอบคำถามแบบเป็นตัวเลือกหรือให้พิมพ์ตอบนะครับหรือให้ตอบแบบไหนคุณครูก็ไปลองประยุกต์ไอเดียต่อนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูในช่วงนี้เลยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ